ปกติเขาต้องกินกันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ Your primary bedroom เนี่ยต้อง get this
ในขณะที่เรากำลังอาบน้ำอยู่โอ๊ยโอ๊ย
Dance like there's no tomorrow.
ทุกคนคะตอนนี้เพชรก็มาอยู่ที่เบเวอร์ลี่ฮิลส์มาชมบ้านของ agent วิกกี้นะคะ agent วิกกี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำ luxury ถ้าใครอยากให้เขาช่วยนะเราชอบจริตนางนะ คือจะรักนางเลยแล้วก็นางก็เก่งเรื่องบ้านมาก กระซิบกระซาบเพราะคนรวยอยู่เยอะทำตัวไม่ถูก <laughs> พาไปดูหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ
สักมุมก็ได้ไม่ต้องทั้งหมดก็ได้เกรงใจมาก
อ๋อไม่ต้องทั้งหมดใช่ไหมคะ อันนี้คือ
<laughs>
17 to 1 Cherry Chase Drive นะคะอันนี้คือเป็นห้องทานข้าว ส่วนมากถ้าเกิด
ปกติเขาต้องกินกันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็ อันนี้เป็นห้องครัว full size นะ เพราะว่าส่วนมากห้องครัวก็เขาก็จะมีbreakfast area ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ห้องที่แบบเป็น dining แบบจริงจังเราก็มานั่งตรงนี้ใช่
ได้จริงๆก็คือ breakfast nook เฉยๆ โอเค
แล้วสิ่งที่พิเศษสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือ maid room ค่ะ เขาจะอยู่ติด
อยู่ในครัวพอดี ดีตื่นปุ๊บ
ครัวเลย
เข้าครัวทำงานเลย
ใช่ ก็คือถ้าเกิดว่าต้องการใครอำนวยความสะดวกที่อยู่ใกล้เนาะก็สามารถใช้ห้องนี้ได้เป็นห้องนอนห้องหนึ่ง
เลิศเนาะ
แล้วก็โบนัสค่ะ เขาสามารถไป backyard ออกมาจากบ้านก็คือไป backyard ได้เลยจากห้องนี้ค่ะ
โอ้ย สวยมากเลยทุกคน
เดินไปดูเลยจ้ะ
แอบกล้องไว้หน่อยเขาจะได้ไม่คิดว่าเราเป็นคนเลม
เออเออเออ
มันลึกเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็น office room ออฟฟิศดีอย่างหนึ่งก็คือจะมี fireplace ด้วยสำหรับทำงานแล้วก็เป็น plus เลยเพราะว่าส่วนมากออฟฟิศก็จะเป็นแค่ออฟฟิศใช่ไหมอันนี้ก็คือเราสามารถให้ลูกค้าหรือว่าใครก็ได้ที่มาประชุมก็คือมาตรงนี้ได้เลย
เนาะเก๋เนาะ
ใช่ แล้วดูตรงนี้จะเป็นแบบ
ชอบความแบบแป๊บนึงนะ ขอดูแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เพดาน
อ่ะฟังนะ บ้านที่ Beverly Hills ส่วนมากนะคะ มันจะ built 80 ปี บางบ้านก็จะ 100 ปี ถ้ามี original tile แบบเนี้ยอันนี้คือใครที่ชอบarchitecture ใครที่ชอบดีไซน์ ใครชอบเกี่ยวกับเรื่องแบบของไม่ใช่ vintage อะเป็นของที่แบบหายาก อันนี้คือดีมาก เขาแบบว่า keep original
คือเอาเก็บไว้
gold ไว้ใช่ ไม่ได้ถือว่าทำใหม่เขาเก็บอย่างเช่นอันนี้เป็น original
tile นี่คือ original โอเค
ใช่แต่เขาจะ paint
paint on top เหรอ
ใช่ ไม่ได้ paint ดีหมายถึงว่า paint เอา
อ๋อ paint กำแพง โอเค โอเค โอเค
ทำให้ดูมันเป็น fresh ทำให้ดูใหม่
อุ๊ยอันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยนะเมื่อกี้นี่คือเหมือนแบบอยู่ยุโรปตอนนี้มาอยู่แบบว่า
ใช่ เป็นสไตล์เลย ใช่ ห้องนี้เป็น my favorite room เลยค่ะ เพราะว่าทำไมรู้ไหมส่วนมากบ้าน Spanish จะเป็นหลังคามันจะต่ำอันเนี้ย
อ่
หลังคา สูงก็คือตอนเช้า sunlight ก็จะเข้ามาในห้องนี้
อือหือ
แล้วดู window สิสวยปะ อันนี้เป็น good feng shui ด้วยนะสำหรับคนที่ลูกค้าคนจีนหรือว่าลูกค้าคนที่ชอบแบบ original แล้ว
Fireplace ทุกคน
ใช่สวยมาก
มีความดีความงามมากเลยบ้านหลังนี้
ใครชอบความเป็น original เขาจะชอบที่นี่มาก ก็คือเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ถ้าใครที่แบบเนาะทำบ้านจาก Spanish แล้วก็ทำให้มันเป็น modern มากขึ้น อันนี้คือเขา keep ความเป็น original ดูสี สีอะไรต่างๆอะเหมือนกับว่าทำความสะอาดเสร็จปุ๊บใช่ปะแล้วก็เขาก็จะ
ลอกใช่ไหม
keep แบบโทน mood จะเป็นโทนเดิมๆไว้
จริงๆนะเว้ยการมีบ้านสวยๆเนี่ยคือมันแบบว่า keep แบบ mental space เลยไง
ใช่ใช่
แล้ว
แล้วดูสิ Windows เขาก็จะ
mental serenity
ใช่
ขอดูข้างบนด้วยได้ไหมอะตอนแรกบอกห้องเดียวก็พอตอนนี้แบบเฮ้ยอยากดูทั้งบ้าน ข้างบน
เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันนะคะ
เห็นนะ
อันนี้เนี่ยoriginal เลยทุกอย่างเลย
ตามวิกกี้ไป
ใช้ ทุกอย่างเป็น original หมดเลยแม้กระทั่งwall
มีความดีความงามมากเลยห้องนี้ก็สวยทุกคน
Your primary
<laughs>
ที่นี่นะคะ จะบอกเลยว่าสำคัญมากถ้า primary bedroom เนี่ยมี fireplace
อือหือ
เป็นจุดขายของบ้านเลย เพราะว่าส่วนมากบ้านหลังหนึ่งก็จะมี fireplace แค่1-2 ใช่ไหมอ่ะที่ dining room หรือว่า
บ้านหลังนี้ มี
living room ที่นี่มีในห้อง แบบห้องนอนเลย
อือหือ
แต่ต้องดูแลนิดนึงเพราะว่ามันเป็น carpet
เห็นความแบบเห็นความหินตรงนี้
ทีนี้ สิ่งที่พิเศษสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็คือมี2 walk-in closet อ่ะฝั่งนี้เราจะมาโชว์ก่อนเป็น his and her อันนี้เป็น his พิเศษมาก เป็น his นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นwalk-in closet สำหรับคุณผู้ชายถ้าใครมีสามีหรือ
แป๊บนึง
boyfriend เนาะก็จะใช้อันนี้เลยค่ะ ก็คือแยกกันไปเลย ก็จะมีพื้นที่ส่วนตัว
เธอเคยอาบน้ำแล้วนั่งปะ
เคย แต่ก็
อาบยังไงวะ
มันไม่ดีก็คือมันเย็นตุด
<laughs>
ก็คืออันนี้ก็คือเป็นสีของผู้ชายเนาะเป็นสีของผู้ชายเลยมี การเขาเลือก stone ได้ดีมากเลยอะเขาเลือกแบบทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมาะสมกับแบบสำหรับคุณผู้ชาย อันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะสำหรับแบบถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็อันนี้คือพอเหมาะมากสำหรับแบบเสื้อผ้าเรา
ฉันเห็นของคุณผู้หญิงละ
ใครจะมีของเยอะเท่านั้น <laughs> โอเคต่อไปนะคะ
มีระเบียงรอบบ้านเลยเนาะ
มีระเบียงรอบบ้านเลย ฟังช่วยดีมาก อันนี้เป็น
อือหือ
her walk-in closet ใหญ่พอสมควร สีเนี่ยถือว่าดี
ว้าว
เพราะว่าทำไมรู้ไหมผู้หญิงเราจะใส่เสื้อผ้าหลายสีใช่ไหมคะ ก็คือแบบอย่างเช่นดิฉันเนาะวันนี้ใส่รองเท้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อผ้าหลายสีแล้วเราก็จะมีของที่แบบหลากหลายเหมือนไม่เหมือนผู้ชายใช่ไหม การที่ทำ walk-in closet ให้มันเป็นสีแบบ nude nude ให้มันเป็นสีขาวสี white หรือสีครีมเนี่ย เป็นเรื่องที่ควรจะทำเป็น the must เลยของการตกแต่งบ้าน
อือหือ
interior design อะไรแบบนี้เขาจะทำเป็นสีแบบธรรมชาติ สีที่แบบดูรู้สึกว่าไม่ดูสบายตาไม่ดูรู้สึกว่าแบบ มันดูเยอะจนเกินไปนะคะ
ตรงที่เพชรนั่งอยู่นะคะ มันจะเป็นอ่างน้ำ แล้วก็ ในขณะที่เรากำลังอาบน้ำอยู่โอ้ยโอ้ยในขณะที่เรากำลังอาบน้ำอยู่เราก็จะเห็นวิว
ใช่ค่ะ
นะคะ
หรือว่าเราจะอาบน้ำแล้วก็ใส่แบบ bathrobe ออกไปแบบนั่งชิลๆได้ฉันพยายามเปิดมันล็อกมันต้องเปิดมาอย่างนี้
อ่าก็ออกมาชิ
นี่ลอง just imagine นะคะ
มายืนแบบ รับแสงแดด
ใช่แล้วค่ะ แต่ความจริงเราโปได้นะคะไม่มีใครเห็น
เฮ้ยไม่ได้มีเพื่อนบ้านเห็นแน่นอน
ไม่มีเพื่อนบ้านเห็นเพราะว่า
โห ข้างหลังนี่คือเขาปิดดีมากเลยนะแบบต้นไม้เป็น
ที่
wall เลยแล้วก็ข้างหน้าตรง่นู้นมันมองไม่เห็นอยู่แล้วอะ
ใช แล้วจะบอกว่าที่ Beverly Hills อันนี้คือ The Flats ของ Beverly Hills ใช่ไหม
ใช่
security และ privacy สำคัญมาก
อือฮึอือฮึอือฮึ
เพราะว่าทุกคนเขาจะ การซื้อบ้านเขาจะดูเลยว่าเอ๊ะเรามองเห็นหลังคาใครหรือเปล่าแล้วก็ เราแบบ ถ้าเพื่อนมองไม่เห็นเราแล้วเรามองเห็นเพื่อนหรือเปล่าเขาก็จะดูว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมัน
อือฮึ
เป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดมี the alley ข้างหลังใช่ไหม
อือฮึ
อันนั้นคือจะสำหรับแบบการเก็บขยะแล้วก็ คือคนเข้ามาฝั่งด้านหลังบ้านได้ไหมต้องดูอันนี้ไม่มีค่ะ
อื
อืม
ม
ใช่ security สำคัญมากเลย
เนาะเพราะว่าคนที่จะซื้อในราคาระดับนี้เขาก็จะต้องเป็นคนระดับแบบ ที่ใครก็อยากจะขโมยแล้วกันว่าง่ายๆ
ใช่ใช่มี break in อะไรแบบเนี้ยต้องดูแล้วก็ security camera เขาก็ต้องแบบติดอันเนี้ยไม่ได้ติดไว้ตรงบ้านหลังตรงข้าง
<laughs> เนาะเดี๋ยวถ้าใครเข้ามาอยู่ก็ต้องแบบอาจจะต้องติดกล้องเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าชอบถึงความปลอดภัย
ก็คือเรา
แต่จริงๆบางคนก็ไม่แคร์เพราะแบบรู้สึกว่า I'm being watched
อ๋อเรามีneighborhood อยู่แล้วสำหรับ security ใน neighborhood ก็คือจะมีคนดูแลอยู่นะคะเขาก็จะขับรถตลอดเวลา
อื มโอเค
บางคนเนี่ยเห็นว่าเอ้ยทำไมมีโดรนบินกลางคืนอันนั้นมันมาจาก security company นะ
เฮ้ยมันเก๋เนาะ
ใช่มันจะมี
ไม่ใช่เขาไม่ได้มาสอดแนมนะคะเขามาดูความปลอดภัย
เขามาดูความปลอดภัยแล้วก็เขาก็จะบินดูแล้วก็จะแจ้งแล้วมันมีอันนั้นด้วยค่ะมันเรียกว่ามันเป็นเรดาร์เราเคยแบบเดินเข้ามาใช่ไหมแล้วมันก็จะคือคนจะ security บ้านนั้นนั้นนะจะออกมาหาเราเลยเพราะมันมีแสงมัน มีเรดาร์สักอย่างอะที่เขารู้ว่าเราอยู่ในพื้นที่เขาแล้ว
อือฮึ เฮ้ยแรงเนาะแรงเนาะก็ล้ำไปอีก
เออนั่นแหละ ใช่ ใช่ใช่เรายังไม่ถึงหน้าประตูเลยแต่ว่าเขารู้ว่าเรากำลังจะเดินเข้าไป อืม
เออดีเนาะดีเนาะดีเนาะ art เขาก็สวยนะทุกคน มีห้องแบบว่า อันนี้คือกระจกโอเคน่าจะเป็นห้องเก็บของแล้วนี่ก็เหมือนว่าเป็นแบบทางเดินเล็กๆเขาก็เอาอะไรมาใส่ตรงเนี้ยเนาะไปคิดว่าเขาคงไม่ได้จะใช้อย่างแท้จริง อือหือ ว้าว โอเค ไม่ต้องดูละมั้งห้องน้ำอีกห้องหนึ่งแต่คิดว่ามันก็คงจะปัง มากเหมือนเหมือนกัน ต่อนะจ๊ะ To the moon and back <laughs> อ่าฮะ ทุกห้องนี่คือมันจะต้องมีระเบียงหมดเลยเนาะเพชรชอบตรงนี้มากเลย มันดูแบบ เอ๊ะ ฉันหายใจออก ดูวิว ดูเพื่อนบ้านสักหน่อย <laughs>